ข่าวดีหรือเปล่าคะ
ยังครับ
อืม
ยังครับมันอาจจะเป็นมุมภาพมุมแสงอะไรเงี้ยคนทักเยอะมากเลย
<chuckles>
อืม
วันนี้คนทักเยอะเลยใช่ไหมคะพี่
ถูกแซวแล้ว ถูกแซวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแบบเฮ้ยกำลัง
ก็ คือก็ คิดว่าทุกคนคงพยายามลุ้นอยู่อะไรเงี้ยเราเองก็ลุ้นอยู่แต่ว่ายังครับยังตอนนี้ก็คือปล่อยธรรมชาติอยู่แต่ว่าก็ยัง
ค่ะ
ไม่ได้มีการถือเคล็ดอะไรยังไม่บอก
ยัง ยัง <chuckles> ยังจริงๆ
ตัวเราก็อยากมีมาก
ก็จริงๆก็อยากมีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถ้าพร้อมนะก็อยากจะมีแล้วเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยววิ่งตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่าง
ตั้งใจในปีนี้เลยไหมคะพี่ปันว่าอยากจะมี
จริงๆหวังใจว่าครับว่าจริงๆอยากจะให้ได้ปีนี้แต่ก็ไม่ได้กดดันไม่ได้เครียดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ตรวจสุขภาพครับ
ตอนนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ คือผมจะบอกว่าเรื่องนี้นะมันกำหนดไม่ได้เลยจริงๆบางจะว่ายากก็ยากบางคนก็ง่ายง่ายนะแต่บางคนก็อาจจะยากอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับ เขาอยากจะมาเมื่อไหร่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
ปรึกษาคุณหมออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
มีเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะแบบปรึกษาหมออะไรเงี้ย
ตอนนี้คืออยากให้เป็นธรรมชาติก่อนครับผมแบบผมก็เลยคุยว่าเราขอแบบ step แรกก่อนเอาแบบธรรมชาติก่อน แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งระยะเวลาหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่าเขายังไม่มาหรือยังไม่ท้องอย่างเงี้ยก็อาจจะ step ต่อไปอาจจะไปปรึกษาคุณหมอ step ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีโด๊ปไหมคะแบบซื้อของโด๊ปเลยอะไรอย่างงี้
โอ้โฮ ยังปกติอยู่ครับ
ค่ะ
ปกติ
พี่เอกล่ะครับ
ขอเคสเพื่อนๆไหมคะเพื่อนๆที่แบบลูกดกๆอะไร
ก็เพื่อนๆก็มา อวยพรให้ตลอดนะให้แบบอย่างภูริเนี่ยก็แบบให้แบบเออ
อา
ริชาช่วยเรียกน้องให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเจอทุกๆคนก็จะอวยพรแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอาแฝดไปเลยเอาแฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โฮ
ทีเดียว
พี่เอกล่ะครับเขามีตื่นเต้นแบบว่าแบบคิดแบบเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ตื่นเต้นมีแอบแบบ
เออ เอ๊เขาก็อยากเป็นคุณแม่นะครับเขาก็เตรียมตัวพอสมควรเพราะว่าน้องเขาก็ จะต้องรับผิดชอบเยอะเนาะถ้าเป็นความเป็นคุณแม่แต่ว่าคิดว่าเขาก็พร้อมในระดับหนึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วว่าจะเป็นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายๆคนก็แบบอาจจะให้ภรรยาลดงานลงเพื่อเตรียมจะมีน้องพี่ปันถึงขั้นนั้นไหมอะคะ
ก็ ไม่ได้ถึงขั้นลดงานแต่ตอนนี้คือก็มีการเตรียมตัวมากขึ้นนะครับแต่ว่าอะไรอะไรที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าหนักเกินไปก็ยังจะไม่อยากให้น้องเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังทำงานอยู่แล้วเขาก็ยังอยากทำงานอยู่เพราะว่าผมว่าทำงานไปเนี่ยร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากให้หยุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เราก็ ยังธรรมชาติๆอยู่สบายๆก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่าผมเคยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติปล่อยธรรมชาติแล้วใน1ปีครึ่งถ้ายังไม่สำเร็จเนี่ยแปลว่าอาจจะถึงเข้า
มีปัญหา
ถึงแบบ level ที่อาจจะมีบุตรยาก
อา
แต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มเองครับก็เลยยังไม่ถือว่ายังมีบุตรยากแต่ว่าอยู่ในช่วงของว่าเราก็ค่อยๆตามธรรมชาติไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
รอลุ้นอีกทีใช่ไหมคะพี่
ใช่เพราะว่าผมเองก็งานค่อนข้างตอนเนี้ยปีนี้ก็กลับมา กลับมาลุยงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
<laughs> ถึงขนาดลุ้นทุกเดือนไหมคะพี่ตัน
โอ้โฮ ก็ลุ้นนะครับพอแบบพอเอาเข้าจริงๆแล้วชีวิตเราพอเป็นชีวิตคู่นะแล้วเราพร้อมที่จะมีน้องเนี่ยมันก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็แบบรู้เลยว่าโอ้โฮมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คุณพ่อต้องทำงานหนักขึ้นเลยไหมคะอย่างงี้ว่าที่คุณพ่อ
ว่าที่คุณพ่อ
เออ
ก็คงต้องทำงานหนักขึ้นแต่ว่าผมว่าก็เป็นธรรมชาติแหละครับชีวิตเราเป็นแบบไหนเราก็ยังคงความเป็นเราอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเราก็คงจะมีการดูแลเอาใจใส่มากมากขึ้นเราก็คงจะต้องเตรียมตัวมากขึ้นแต่ว่าก็คงไม่ได้ไปซีเรียสกำหนดอะไรแบบตายตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ